ส่วนโฟกัสที่การช่วยเหลือแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยนะครับสัญญาณดีต่อเนื่องคุณผู้ชม อย่างวันนี้ท่านนายกก็อัปเดตให้ฟังนะครับว่าจากการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเนี่ย ท่านแจ้งมาว่าตัวประกันชาวไทย ยี่สิบ คนนะปลอดภัยดี แต่ตอนนี้ประเด็นก็คือว่ายังหาไม่เจออีก สาม ท่าน และนายกก็ได้สั่งการให้เตรียมเครื่องบิน standby ดูพวกเส้นทางบินไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะรับคนไทยกลับมาเพิ่มเติม วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลครับท่านก็บอกว่านายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยโทรศัพท์มาหานะฮะแล้วก็แจ้งให้นายกเราทราบว่าตอนนี้ตัวประกันคนไทยเนี่ยมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่ง สิบสอง คนอีกกลุ่มหนึ่ง แปด คนเขากำลังพยายามพาทั้งสองกลุ่มนี้มารวมไว้ในจุดเดียวกันเพื่อเตรียมตัวไว้เลยพอมีจังหวะเหมาะจะได้ย้ายออกมานะส่วนอีก สองสาม คนตอนนี้ยังหาตัวอยู่ว่าอยู่ตรงจุดไหนเพราะว่ามันมีการแยกกันไปหลายจุดนะครับลองฟังเสียงท่านนายกเล่าดูครับ
ผมเชื่อว่ากำลังคอยให้ ความรุนแรงของสงของสงครามในบางเขต ในบางเขตที่สามารถที่จะพอให้ตัวประกันเนี่ย ออกมาได้ นะครับเมื่อวานก็มีการคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียท่านก็แจ้งให้ทราบว่า ตอนนี้ตัวประกันเนี่ย สิบสองกับแปดคนเนี่ยกำลังถูกลำเลียงมาอยู่ในที่เดียวกันแยกไปสิบสองคนกับสิบกับกับอีกแปดคนกำลังลำเลียงมาอยู่ในที่เดียวกันเพื่อเตรียมพร้อมว่าจังหวะดีก็จะขนย้ายออกมานะครับอีกสองหรือสามคนกำลัง หาจุดอยู่ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
อันนี้แสดงว่าทางครอบครัวนี่สบายใจได้ว่าทุกทุกคนยังปลอดภัย
ครับอยากจะบอกว่างั้นครับครับก็ยังขาดยังโลเคตไม่ได้สองหรือสามคนนะครับตรงนี้แต่ว่าแปดกับสิบสองเนี่ย ท่านนายกมาเลเซียบอกบอกว่าสบายใจได้ว่าปลอดภัยครับเราเองเราก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าตัวประกันนี่สถานภาพจะเป็นยังไงบ้าง แต่เมื่อวานได้คุยกับท่านนายกมาเลเซียซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนโทรไปนะครับ ท่านมีความกรุณาแล้วก็แล้วก็ มีความเป็นมิตรกับเราดีก็โทรมารายงานรู้ว่าทางพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นห่วง จากการที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้บินไปเมื่อวีคเอนที่ผ่านมาไปเจรจาอย่างหนักกับทางมาเลเซียนะครับท่านก็ให้ความสำคัญตรงนี้ก็ ก็ขอบคุณท่านไปนะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดมีความคืบหน้าท่านก็จะโทรมารายงานอย่างต่อเนื่อง นะครับทางที่ทางท่านรองนายกปานปรีไปที่กาตาร์มาแล้วไปอียิปต์มาก็ต่างคนก็ต่างช่วยกันครับยืนยันว่าเต็มที่
ท่านนายกบอกอีกด้วยนะครับว่าหลังจากนี้จะสั่งการให้เตรียมพร้อมเครื่องบินไว้แม้ว่าตอนนี้จะไม่มีคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลแสดงเจตจำนงจะกลับมาแล้วคนที่คนที่อยากกลับเนี่ยเราพากลับมาได้ครบทั้งหมดแล้วนะฮะแต่ท่านบอกว่าต้องเตรียมเส้นทางการบินไว้ครับถ้าหากว่ามีความต้องการจะอพยพคนไทยในประเทศอื่นที่ไม่ใช่อิสราเอลขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เคลียร์เส้นทางการบินไว้ก่อนแล้วถือเป็นการเตรียมการล่วงหน้าครับ
ค่ะ